สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่ลุงอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาทำเมนูไข่ตุ๋นไก่สับ รสชาติละมุนกลมกล่อม เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี รับรองถูกอกถูกใจทุกคนในครอบครัวแน่นอน เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนำอกไก่มาสับเตรียมไว้ ก่อนที่เราจะสับก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อน เวลาสับจะได้ละเอียดได้ง่ายๆ อกไก่แม่ลุงใช้ประมาณ1ชิ้นนะคะ หรือว่าใส่ได้ตามชอบ ใครที่ไม่ทานเนื้อหมูก็สามารถใช้เป็นเนื้อไก่ได้นะคะทุกคน เนื้อไก่ก็อร่อยอีกแบบนึงค่ะ แม่ลุงใช้กระเทียมไทย2ขีดนะคะ เอามาตำ อันนี้เราจะใช้สำหรับเจียวนะ ที่เลือกใช้เป็นกระเทียมไทยนะคะ ก็เพราะว่ากระเทียมไทยเนี่ยเขาจะมีกลิ่นหอมกว่ากระเทียมจีนนั่นเองค่ะ แม่ลุงจะเจียวเยอะหน่อยนะ เพราะว่าจะเจียวไว้สำหรับใส่เมนูอื่นด้วย จากนี้โรยแป้งทอดกรอบลงไปสักหน่อยนะคะแล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วกระเทียม เวลาเอาไปเจียวจะได้กรอบเหลืองดูน่ากิน นำกระเทียมมาเจียวโดยการใช้ไฟกลางนะคะ แล้วก็เจียวไปเรื่อยๆจนกว่ากระเทียมจะหอมเหลือง ถ้าใช้ไฟแรงไปในการเจียวกระเทียมนะคะ จะทำให้กระเทียมไหม้ได้เร็วหรือว่าสีเข้มจนเกินไปค่ะ พอกระเทียมกรอบเหลืองได้ที่ดีแล้วนะคะ ก็ตักใส่ภาชนะเตรียมไว้เลย ถ้าเรายังวางไว้ในกระทะนะคะ กระทะยังมีความร้อนอยู่อาจจะทำให้กระเทียมเนี่ยสีเข้มไปมากกว่านี้ เหลือกระเทียมแล้วก็น้ำมันติดกระทะไว้สักหน่อยนะคะ ต่อไปเราจะมารวนในส่วนของอกไก่ อกไก่สับแม่ลุงจะแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งแม่ลุงจะเอามารวนเตรียมไว้นะคะ เพื่อเอาไว้สำหรับโรยหน้าไข่ตุ๋น อีกครึ่งหนึ่งแม่ลุงก็จะเก็บไว้ผสมกับไข่ พอรวนอกไก่สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปรุงรสชาติสักหน่อยพอให้เขามีรสชาติ ใส่ผงปรุงรสน้ำตาลทรายแล้วก็ซีอิ๊วขาวอย่างละเล็กละน้อยเอาให้สมดุลกับอกไก่ที่เราเอามารวนนะคะ แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน นำไข่ไก่มาตอกใส่ภาชนะแม่ลุงใช้ไข่ไก่3ฟอง อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆจะทำมากหรือว่าทำน้อยนะคะ ใส่ได้ตามชอบเลย ปรุงรสชาติด้วยผงปรุงรส น้ำตาลทรายแล้วก็ซีอิ๊วขาว จากนี้ใส่อกไก่สับที่เราแบ่งไว้นะคะ ใส่ลงไปในไข่ ใส่น้ำสะอาดลงไปประมาณ 200 ml น้ำเริ่มร้อนก็นำไข่ตุ๋นลงไปนึ่งให้สุก แม่ลุงจะนึ่งไปสักประมาณ 40 นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกที แม่ลุงก็นึ่งมาได้สักพักแล้วนะคะ ว้าว ไข่ตุ๋นของเราก็สุกดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟไปเลย พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูไข่ตุ๋นไก่สับ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ รสชาติละมุนกลมกล่อม รับรองทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ชอบเมนูนี้แน่นอนค่ะ ยังไงก็ลองเอาไปทำกันดู ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ